ก็คือจริงๆเราสองคนเจอกันที่นี่
อะไร
ครั้งแรกแล้วก็ไม่ชอบกันตอนแรก
Enemy ไม่เราแบบเรามองเราเป็นคู่แข่งของกันและกัน
Enemies สวัสดีค่ะชื่อดากันดาเพื่อนหนูค่ะชื่อน้ำตาลเรียนอาร์ตเฮามา6 ปีค่ะตอนนี้กำลังศึกษาชั้นปีที่1อยู่มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะคณะ Digital Communication Design ค่ะ
ชื่อฟองฟองค่ะนะคะวิเชอร์วนเรียนอาร์ตเฮาส์มา2 ปีนิดๆค่ะ เรียนอยู่ที่ Digital Communication Design ศิลปากรอินเตอร์ค่ะที่เดียวกัน เหมือนมหาลัยมันจะเป็นแบบว่าได้ double degree ค่ะคือเราจะได้ใบจบทั้งของที่ศิลปากรแล้วก็ของเบอร์มิงแฮมก็คือศิลปากรอินเตอร์อ่ะมันจะมีสี่สาขาใช่ไหมคะแล้วแต่ละสาขาก็จะเหมือนไป co กับมหาวิทยาลัยจากต่างประเทศที่ไม่เหมือนกันอย่างของเราเนี่ย DCD มันจะไป co กับ Birmingham University ที่อังกฤษใช่ แล้วเราก็จะได้ใบจบมาสองอันจากที่ศิลปากรแล้วก็เบอร์มิงแฮมโดยที่เราไม่ต้องไปที่เบอร์มิงแฮมก็ได้ ครีเอทีฟ รู้สึกว่ายังไงแบบว่าไอเดียก็ต้องออกมาจากคนเราอยู่แล้ว
เราไม่สามารถห้าม AI ได้หรอกเพราะว่าอนาคตมันก็ต้องแบบพัฒนาต่อไปเรื่องเทคโนโลยีอะไรคือ AI มัน generate บางสิ่งบางอย่างขึ้นมาจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเราป้อนข้อมูลคือมันเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่เรามีในอดีต ใส่ลงไปแล้วมันก็ generate สิ่งนั้นขึ้นมารวมกับดึงจากหลายๆอย่างมาให้มันเกิดขึ้นเป็นของใหม่ แต่สิ่งที่เราทำได้คือเราแบบเราคิดอย่างอื่นได้เราแบบ
เออเราคิดใหม่ได้
คนที่ป้อนข้อมูลก็คือเราอยู่ดีเพราะฉะนั้นความครีเอทีฟของคนเราก็สำคัญ
ใช่ พอ ใช่
กว่า AI ก็คือจริงๆเราสองคนเจอกันที่นี่
อะไร
ครั้งแรกแล้วก็ไม่ชอบกันตอนแรก
Enemy ไม่เราแบบเรามองเราเป็นคู่แข่งของกันและกัน
Enemies พี่ไม่รู้เราไม่ชอบกัน เรียนในห้องเดียวกันแล้วก็
เรียนคอร์สเดียวกัน
พี่อิงก็จะคอยถามว่าเอ้ยน้ำตาลแบบ แกว่าแกอยากเข้าคณะไหนวะอะไรเงี้ยแล้วเราสองคนเป็นสองคนที่ ดูจะไปในทางเดียวกันก็คือโอเคฉันจะยื่นจุฬาด้วยฉันก็จะยื่นศิลปากรด้วยจะยื่นคอมดีแล้วก็ยื่นทั้ง DCD ด้วย
เป็นแค่สองคนที่พูดแบบนี้
เป็นแค่สองคน ใช่แล้วก็เวลาเรียนในห้องเขาก็จะชอบแบบเอางานฟองฟองมาให้น้ำตาลดู
แล้วเขาจะเอาน้ำตาลมาให้ฟองฟองเหมือนกัน
เขา จะขิงว่าเออฟองฟองอ่ะเนี่ยทำงานนี้นี้แล้วของน้ำตาลก็เอาไปให้ฟองฟองดูก็จะเหม็นขี้หน้านิดหน่อยคนนี้มันจะแย่งที่เราก็วะตอนที่สัมภาษณ์ก็แบบแล้วพี่อินเขายิ่งพูดใส่ไปเขาอีกว่าสองคนเนี้ยเดี๋ยวติดไปเรียนที่เดียวกันแน่นอนติดจุฬาแน่นอน
โอ้โห นี่แหละ
ก็ยิ่งแบบ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเหม็นเหม็นมากพอหมดคอร์ส
ไม่ใช่แล้ว
portfolio ปุ๊บห่างหายกันไปเจอกันอีกทีในวันปฐมนิเทศ ก็ใครหลังคุ้นๆหลังคุ้นๆเดินผ่านออกไปเฮ้ยใครวะก็พี่อินพูดจริงพี่อินพูดจริงแค่ไม่ใช่
ไม่ได้ไปจุฬาเหมือนกันเออใช่
ไปที่จุฬาเจอกันที่ศิลปากรแทน สำหรับคนที่ยังม.4 อยู่ก็อาจจะยังมีเวลาก็ค่อยๆดูไปก่อนก็ได้นะไม่ต้องรีบเพราะว่าตอนแรกจารย์ก็นึกว่าตัวเองจะเป็นสถาปนิกแต่ว่าไม่ไหวจริงๆแต่สำหรับน้องที่เรียนม.5 แล้วหรือว่าม.6 แล้วแล้วเพิ่งรู้ว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้วฉันอยากเรียนนิเทศก็รีบเก็บผลงานแล้วก็ทำ portfolio จริงๆเริ่มเก็บมาได้ตั้งแต่ม.4 ม.4 ใช่
เก็บเลย
แต่ก็เข้าใจนะคะเพราะว่างานม.4 กับม.6 อะ skill ม.4 เราก็อาจจะไม่ได้ดีมากแต่จริงๆว่าเราต้องค่อยๆพัฒนาค่ะก็ฝึกทำเยอะๆฝึกดูผลงานเยอะๆจากหลายๆที่ไปเสพงานของ artist หลายๆงานหรือว่างานพวก fair illustration fair ก็น่าไปดูเขาก็จะมีแบบว่าผลงานมาให้ก็เข้าไปคุยกับพี่ๆศิลปินได้สนุก
อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรมันเป็นแบบสิ่งที่ต้องใช้แบบเวลาแล้วก็แรงอ่ะเราต้องแบบฝึกทำไปเรื่อยๆถ้าเราไม่ทำแล้วก็อาจจะแบบเราไม่ได้พัฒนาขึ้นถือว่าโอ้มันเหนื่อยแหละแต่ว่า เราชอบปะล่ะถ้าชอบก็ทำสิเออชอบทำ
เราชอบ